ค่ะ ต่อไปเป็นการ Union นะคะ Union คืออะไร Union คือการรวมข้อมูล เป็นการรวมข้อมูล 2 ชั้นข้อมูลเข้าด้วยกัน โดยทั้ง 2 ชั้นข้อมูลต้องมีพื้นที่ซ้อนทับกัน ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกให้นำข้อมูลที่จะ Union มาไว้ที่ช่อง Table of Content นะคะ ในที่นี้จะใช้ข้อมูล ชล GO อำเภอ บ้านบึง และอำเภอบ่อทองค่ะ จากนั้นคลิกที่ Geoprocessing ค่ะ เลือก Union ค่ะ ในช่อง Input Feature นะคะ ให้ลากข้อมูลที่ต้องการรวมพื้นที่เข้าด้วยกัน จะลากข้อมูลชล GO อำเภอบ้านบึง และอำเภอบ่อทองค่ะ ในช่อง Output Feature Class นะคะ แนะนำให้ตั้งชื่อเป็น Union ค่ะ เซฟค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้ข้อมูลที่ทำการ Union แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ